เมื่อฟุตบอลที่สวยงามของเป๊ป กวาร์ดิโอลากำลังจะกลืนกินโลก ฟลอเรนติโน เปเรสจึงต้องการคนที่จะมาหยุดยั้งความรุ่งโรจน์เพชรธงชัยของบาร์เซโลนา และคนที่เพิ่งพาอินเตอร์มิลานคว้าทริปเปิลแชมป์คือคำตอบ โชเซ่ มูรินโญ่คือชายที่พกเอาศาสตร์มืด และความแค้นจากคัมป์นูมาติดตั้งเครื่องจักรสังหารในกรุงมาดริด นี่คือมหากาพย์ที่เปลี่ยนสนามบอลให้กลายเป็นสมรภูมิเลือด ให้เสียงภาษาไทยโดยนายฮ้อยฟุตบอล ในปี 2009 เพียงแค่ปีเดียว เป๊ป กวาร์ดิโอลาได้สร้างปรากฏการณ์ที่ไม่มีใครทำได้มาก่อน นั่นคือการคว้า 6 แชมป์ภายในปีเดียว บาร์ซ่ากวาดทุกถ้วยที่ขวางหน้า ทั้งลาลีกา โกปาเดเร ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก ยูฟ่าซูเปอร์คัพ สเปนิชซูเปอร์คัพ และสโมสรโลก พวกเขาเล่นฟุตบอลด้วยความสวยงามและสนุกเหมือนการเต้นหน้าฮ้านหมอลำด้วยระบบติกิตาก้า ขณะเดียวกันคู่ปรับตลอดกาลอย่างเรอัลมาดริดผลงานไม่สู้ดี ในฤดูกาล 2008-2009 และ 2009-2010 ศึกเอลกลาซิโกในลาลีกา เรอัลมาดริดแพ้บาร์เซโลนาไปถึง 4 นัดรวด พวกเขาทำได้เพียงแค่ 2 ประตู และนัดที่ทำให้แฟนบอลราชันชุดขาวแค้นฝังหุ่นที่สุด คือวันที่ 2 พฤษภาคมปี 2009 บาร์ซ่าบุกมาถล่มมาดริดถึงบ้านด้วยสกอร์ 2-6 มันไม่ใช่แค่ความพ่ายแพ้ แต่มันคือการฉีกหน้าราชันต่อหน้าคนทั้งโลก บาร์ซ่าเล่นเหมือนซ้อมยิงประตูอยู่ฝ่ายเดียว จนสื่อสเปนเรียกนัดนั้นว่าวันที่ฟุตบอลเทวดาจุติลงมาสังหารมนุษย์ โคตรโพ พวกเขาตกรอบ 16 ทีมสุดท้ายในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกติดต่อกันหลายปี ขณะที่บาร์ซ่ากำลังสร้างประวัติศาสตร์ซ้ำแล้วซ้ำเล่า เมื่อเป็นเช่นนั้นแล้ว ฟลอเรนติโน เปเรส ประธานของเรอัลมาดริดทุ่มเงินมหาศาลซื้อทั้งโรนัลโด กาก้า และเบนเซม่า แต่ถึงกระนั้นผลที่ได้คือความว่างเปล่า สำหรับมาดริด บาร์ซ่าไม่ใช่แค่คู่แข่ง แต่คือกำแพงเหล็ก ที่พวกเขาจะกระโดดเท่าไหร่ก็ไม่พ้น และคนเดียวที่จะพังกำแพงนี้ได้ ไม่ใช่คนที่เล่นฟุตบอลสวยงาม แต่ต้องเป็นคนที่รู้วิธีชนะความเกลียดชัง นั่นคือเหตุผลที่ซานติอาโก เบอร์นาเบลต้องกางพรมแดนต้อนรับชายที่มีชื่อว่าโชเซ่ มูรินโญ่ ในปี 2010 ไม่มีใครเชื่อว่าจะมีทีมไหนหยุดบาร์เซโลนาของเป๊ป กวาร์ดิโอลาได้ ทีมที่ครองบอลเหมือนเล่นกับเด็ก ทีมที่มีเมสซี่ในร่างเทพเจ้า แต่โจเซ่ มูรินโญ่บอกว่าผมมีแผน ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกประจำฤดูกาล 2009-2010 รอบรองชนะเลิศ อินเตอร์มิลานของโชเซ่ มูรินโญ่ทำงานได้อย่างสมบูรณ์แบบ โดยเอาชนะบาร์เซโลนาของเป๊ป กวาร์ดิโอลาไปได้ 3-1 ในนัดที่ 2 ที่คัมป์นู อินเตอร์มิลานเหลือ 10 คนตั้งแต่ในนาทีที่ 28 โชเซ่ มูรินโญ่สั่งนักเตะทุกคนทิ้งเกมบุกแล้วมาสร้างกำแพงมนุษย์ ผลก็คืออินเตอร์มิลานแพ้ไป 1-0 แต่ผลสกอร์รวมเข้ารอบชิง เมื่อสิ้นเสียงนกหวีดดัง มูรินโญ่วิ่งลงไปในสนามคัมป์นูแล้วชี้นิ้วขึ้นฟ้า ท่ามกลางเสียงโห่ แต่นั่นคือการประกาศศักดาว่าข้าคือผู้พิชิตเป๊ป แล้วมูรินโญ่จบฤดูกาลนั้นกับอินเตอร์มิลานด้วยการคว้าทริปเปิลแชมป์อย่างยิ่งใหญ่ วันที่ 31 พฤษภาคม ปี 2010 นี่คือวันที่โชเซ่ มูรินโญ่เปิดตัวอย่างเป็นทางการในการคุมเรอัลมาดริด นักเตะอย่างเมซุต โอซิลและอังเคล ดิมาเรียถูกดึงเข้ามาเพื่อสร้างเครื่องจักรสวนกลับเร็ว และเหล่าทัพนักเตะในมือของโชเซ่ มูรินโญ่นั้นมีแต่ของดี กัปตันทีมอย่างอีเก กาซิยาสที่เพิ่งท็อปฟอร์มกับฟุตบอลโลกปี 2010 คู่หูเซนเตอร์แบ็กเปเป้ ปอประมุกและเซอร์กิโอ รามอส ทั้งสองมีความดุดันและการเข้าปะทะที่รุนแรงเปรียบเสมือนแสนชัยกับบัวขาว แบ็กซ้ายขวาอาเบลัวกับมาเซโล กองกลางอย่างซาเบีย ลอนโซและซามี เคดิรา มีทั้งมันสมองวางบอลและพลังงานที่วิ่งพล่านทั่วสนาม อังเคล ดิมาเรียตัวทำเกมที่ขยันและมีความเร็วในการโต้กลับ เมซุต โอซิล ราชาแห่งแอสซิสต์ผู้มองเห็นช่องจ่ายบอลที่คนอื่นมองไม่เห็น หน้าเป้าอย่างคาริมเบนเซม่าและกวนซาโล อิกัวอิน สลับกันลงตามแท็กติก เบนเซม่าเน้นเชื่อมเกม อิกัวอินเน้นจบสกอร์ และตัวรุกฝั่งซ้ายอย่างคริสเตียโน โรนัลโด เครื่องจักรทำประตูที่มูรินโญ่ให้ยืนสูงเพื่อรอจังหวะสวนกลับโดยไม่ต้องห่วงเกมรับ ฤดูกาลแรกของมูรินโญ่ในลาลิก้าเขาทำผลงานได้ดีครับ 12 นัดไม่แพ้ใครและเสมอไป 2 แล้วในนัดที่ 13 ของลาลิก้านี่แหละครับคือของจริง ลูกทีมของมูรินโญ่ต้องไปเยือนคัมป์นูของเป๊ป กวาร์ดิโอลา เอลกลาซิโก้นัดแรกของมูรินโญ่จบลงด้วยความอัปยศอดสูหดหู่สุดแสนจะระทมขมขื่นจิตใจ เขาหวังจะมาในฐานะผู้พิชิตแต่สิ่งที่เกิดขึ้นกลับกลายเป็นฝันร้ายที่ตามหลอกหลอนเขาไปตลอดชีวิต บาร์เซโลนาไม่ใช่แค่ชนะแต่พวกเขากำลังเล่นสนุก การยิงประตูที่ดูง่ายเหมือนปอกกล้วย จบเกมสกอร์บอร์ดโชว์เลข 5-0 และเสียงหัวขวัญเยาะเย้ยของแฟนบาร์ซ่าที่ดังสนั่นแคว้นกาตาลัน วันต่อมาสื่อทั่วโลกประโคมข่าวยุคของมูรินโญ่จบลงตั้งแต่นัดแรก นักวิจารณ์ในสเปนสับเละว่าศาสตร์มืดของเขาใช้ไม่ได้กับฟุตบอลเทวดา แม้แต่ตำนานในสโมสรมาดริดบางคนยังเริ่มสงสัยว่าการดึงชายคนนี้มาคือความผิดพลาดหรือไม่ ความกดดันมหาศาลบีบให้มูรินโญ่ต้องเลือกระหว่างยอมจำนนหรือสู้กลับในแบบที่โลกไม่เคยเห็น มูรินโญ่รู้ดีว่าถ้าแข่งกันที่ความสวยงามเขาแพ้แน่ เขาจึงตัดสินใจเปลี่ยนเกมฟุตบอลให้กลายเป็นสงครามจิตวิทยา เขาเริ่มโจมตีทุกอย่างที่เป็นบาร์เซโลนา ตั้งแต่เรื่องผู้ตัดสินตารางแข่งไปจนถึงยูนิเซฟที่อยู่บนหน้าอกของบาร์ซ่า เขาพยายามปลูกฝังความเกลียดชังลงไปในหัวของนักเตะ สั่งให้พวกเขาเล่นรุนแรงขึ้นดุดันขึ้น นั่นเป็นสิ่งที่เปเป้ไม่ชอบเลย จากคนที่เคยถูกมองว่าเป็นยอดกุนซือ มูรินโญ่กลายเป็นตัวร้ายในสายตาของคนทั้งโลก แต่นั่นคือสิ่งที่เขาต้องการ เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่ทุกคนรุมด่าเขา ความกดดันจะย้ายจากไหล่ของนักเตะมาอยู่ที่เขาเพียงคนเดียว และนั่นคือจุดเริ่มต้นของเอลกลาซิโก้ที่เดือดที่สุดในประวัติศาสตร์ฟุตบอล เมษายนปี 2011 โลกฟุตบอลแทบหยุดหายใจ เมื่อคาดแต่แถนแนนแต่ฟ้าโชคชะตาขีดเขียนให้เรอัลมาดริดของมูรินโญ่และบาร์เซโลนาของเป๊ป กวาร์ดิโอลาต้องฟาดแข้งกันถึง 4 นัดภายในเวลา 18 วัน ทั้งในลาลีกา นัดชิงโคปาเดเรและยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบรองชนะเลิศ 2 นัด นี่ไม่ใช่แค่การแข่งขันฟุตบอล แต่มันคือการดวลที่เดิมพันด้วยเกียรติยศและตัวตนของทั้งสองสโมสร นัดแรกคือการแข่งขันลาลีกาจบลงด้วยสกอร์1-1 นั่นคือการลองเชิง เพราะสงครามที่แท้จริงเริ่มขึ้นในนัดชิงโกปาเดเร มูรินโญ่สั่งให้ลูกทีมวิ่งไล่ล่าเหมือนหมาป่า เขาจับเปเป้ปอประมุขที่เล่นฟุตบอลสะอาดมารยาทงามให้ไปเล่นเป็นกลางรับ เพื่อให้ทำหน้าที่ดูแลเกมรุกของฝ่ายตรงข้าม และในนาทีที่ 103 คริสเตียโน โรนัลโดก็ได้โหม่งบอลทำประตูชัย ส่งให้เรอัลมาดริดคว้าแชมป์แรกเหนือเป๊ป กวาร์ดิโอลาได้สำเร็จ มูรินโญ่พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าต่างดาวก็เลือดออกเป็น เน่ แต่ในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบรองชนะเลิศ ความดุเดือดเลือดพล่านไปถึงขีดสุด ใบแดงของเปเป้ทำให้มูรินโญ่สติขาด เขามองว่าคนที่เล่นบอลน่ารักอย่างเปเป้จะโดนใบแดงได้อย่างไร มูรินโญ่ถูกไล่ให้ไปนั่งบนสแตน และต้องดูเลโอเนลเมสซี่ลากโซโล่เดี่ยวผ่านนักเตะมาดริด 4-5 คนเข้าไปยิงประตูอย่างสวยงาม หลังเกมมูรินโญ่ระเบิดอารมณ์กลางห้องแถลงข่าว เขาพูดด้วยถ้อยคำที่ว่าทำไมบาร์ซ่าถึงได้รับการคุ้มครอง ทำไมมาดริดถึงชนะไม่ได้ เขาประกาศสงครามกับยูฟ่าและทั้งโลกฟุตบอลในวันนั้นเอง จบ 18 วันอันตราย บาร์ซ่าได้เข้าชิงยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก ส่วนมาดริดได้แชมป์บอลถ้วย แต่สิ่งที่เหลืออยู่คือความเกลียดชังรากลึก เพื่อนร่วมทีมชาติสเปนไม่มองหน้ากัน ห้องแต่งตัวมาดริดเริ่มแบ่งฝ่าย และเป๊ป กวาร์ดิโอลาก็เริ่มหมดไฟจากสงครามประสาทนี้ นี่คือช่วงเวลาที่ฟุตบอลสเปนรุ่งเรืองที่สุด และก็มืดตึ๊บที่สุดในเวลาเดียวกัน หลังจากปีแรกที่เต็มไปด้วยสงครามและน้ำตา มูรินโญ่กลับมาในปี 2011-2012 ด้วยเป้าหมายเดียว คือการทวงคืนแชมป์ลาลิก้าจากบาร์เซโลนา เขาไม่ต้องการปรับตัวอีกต่อไปเครื่องจักร 4-2-3-1 ของเขาถูกจูนติด มาดริดชุดนี้ไม่ได้เล่นเพื่อครองบอลแข่งกับใคร แต่พวกเขาเล่นเพื่อฆ่าคู่แข่งในจังหวะสวนกลับที่รวดเร็วปานสายฟ้าแลบ ราชันชุดขาวในชุดนี้คือฝันร้ายของทุกทีมในลาลิก้า พวกเขาถล่มประตูคู่แข่งเป็นว่าเล่นจนสร้างสถิติไปถึง 121 ประตูในฤดูกาลเดียว คริสเตียโน โรนัลโดยิงถล่มทลายถึง 46 ลูกในลีก โดยมีโอซิลและดิมาเรียคอยสร้างแอสซิสต์ให้ราวกับร่ายเวทมนต์จอมขมังเวท 21 เมษายน ปี 2012 ศึกเอลกลาซิโก้ที่คัมป์นู นี่คือการตัดสินแชมป์ในโค้งสุดท้าย บาร์ซ่าต้องการชนะเพื่อต่อลมหายใจ แต่มาดริดของมูรินโญ่มาเพื่อปิดบัญชี เมื่อสกอร์เสมอกันอยู่ที่ 1-1 นาทีที่ 73 โอซิลแทงบอลทะลุช่องให้โรนัลโด CR7 สังหารไม่พลาด เขาไม่ได้วิ่งไปดีใจแบบบ้าคลั่ง แต่เขาทำท่าบอกแฟนบอลบาร์ซ่านับแสนว่า ใจเย็น ใจเย็น ข้าอยู่นี่ ในวันนั้นคือการตอกฝาโลงยุคสมัยของบาร์เซโลนา และเป๊ป กวาร์ดิโอลาก็ได้ประกาศลาทีมหลังจากนั้นไม่นาน พวกเขากลายเป็นทีมประวัติศาสตร์ 5 ลีกใหญ่ยุโรปที่เก็บแต้มได้ถึง 100 แต้มเต็ม นี่คือการประกาศศักดาว่าพวกเขาคือหนึ่งในทีมที่ดีที่สุดในโลกณเวลานั้น แต่อย่างไรก็ตามในความสำเร็จนั้นมีรอยร้าวเล็กๆที่เริ่มเกิดขึ้นในห้องแต่งตัว และภารกิจลาเดซิมาตามหาแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกสมัยที่ 10 ของสโมสรยังคงดำเนินต่อไป หลังจากการคว้าแชมป์ 100 แต้มที่ยิ่งใหญ่ที่สุด หลายคนคงคิดว่านี่คือจุดเริ่มต้นของราชวงศ์มาดริดภายใต้มูรินโญ่ แต่หารู้ไม่ลมหัวกุดลูกใหญ่กำลังก่อตัวขึ้น ฤดูกาล 2012-2013 เริ่มต้นด้วยการที่มาดริดแต้มหลุดมือตั้งแต่ต้นฤดูกาล บรรยากาศในทีมเปลี่ยนจากนักรบกลายเป็นความขัดแย้ง มูรินโญ่เริ่มทำสงครามกับทุกคน แม้กระทั่งกัปตันทีมผู้เป็นหัวใจสโมสร จุดแตกหักที่รุนแรงที่สุดคือการดรอปอีเก้กาซิยาส มูรินโญ่กล่าวหาว่ามีหนอนบ่อนไส้นำความลับในห้องแต่งตัวไปบอกนักข่าว และเขาเชื่อว่าคนนั้นก็คือกัปตันทีม การดึงเดียโก้โลเปสมาเฝ้าเสา มันไม่ใช่แค่เรื่องแท็กติก แต่มันคือการหักหน้าตำนานที่แฟนบอลเทิดทูน เบอร์นาเบลถูกแบ่งเป็นสองฝั่ง ฝั่งที่เชียร์มูรินโญ่กับฝั่งที่ปกป้องกัปตัน ไม่ใช่แค่กาซิยาสแม้แต่เปเป้และเซร์คิโอ รามอสก็เริ่มหันหลังให้กับ The Special One เป้าหมายเดียวที่เหลืออยู่คือลาเดซิมาแชมป์ยุโรปสมัยที่ 10 มาดริดทะลุเข้าถึงรอบรองชนะเลิศเป็นปีที่ 3 ติดต่อกัน แต่กลับต้องมาเจอกำแพงเหลืองของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ โรเบิร์ต เรวานดอฟสกี้ถล่มมาดริดยับเยิน 4 ประตูในนัดแรก แม้นัดที่ 2 มาดริดจะสู้ถวายหัวจนชนะ 2-0 แต่ก็ไม่เพียงพอ มูรินโญ่ตกรอบรองชนะเลิศ 3 ปีซ้อน ความล้มเหลวในยุโรปประกอบกับไม่มีถ้วยใหญ่ทำให้การอยู่ต่อของเขากลายเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ 20 พฤษภาคมปี 2013 ฟลอเรนติโน เปเรสประกาศว่ามูรินโญ่จะออกจากทีมหลังจบฤดูกาล เขาจากไปพร้อมกับเสียงโห่สลับกับเสียงปรบมือ มูรินโญ่อาจไม่ได้ลาเดซิมาที่โหยหา แต่เขาคือคนที่เปลี่ยนมาดริดให้กลับมาแข็งแกร่ง และทิ้งรากฐานความดุดันไว้ให้แคโล อันเชลอตติสานต่อจนสำเร็จในเวลาต่อมา สุดท้ายแล้วเราจะจดจำโชเซ่ มูรินโญ่ในร่างราชันชุดขาวแบบไหน ในฐานะทรราชผู้สร้างความร้าวฉาน เปลี่ยนสนามฟุตบอลให้กลายเป็นสมรภูมิแห่งความเกลียดชัง หรือจะเป็นในฐานะวีรบุรุษผู้กอบกู้เรอัลมาดริดจากยุคสมัยที่มืดมน แล้วคุณล่ะครับสำหรับมูรินโญ่คือตัวร้ายหรือผู้กอบกู้ของเรอัลมาดริดลองคอมเมนต์แลกเปลี่ยนกันได้ครับ